จังว่ามันคือซั่นดอกเนี่ยงามเลยพี่น้อง อุ้ยเป็นกอเลยเฮงได้เอาบ่นี่ก็สิหมุนได้ กอเดียวนี่อิ่มเลยดิ อ่อนๆเลยนี่ เพิ่งเดี๋ยวค่อยหาวิธีเฮ็ดกันพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ผักขมทะเล
มันใช่ไหมล่ะ อันนี้ใช่เหรอ
เออ อันนี้คือ wintercress เลยนี่
อุ้ยมีมันเยอะแยะนั่นน่ะ
ฮะ
เยอะแยะ
ออกขมนิดๆคือกัน
มันก็เหมือนที่เขาเก็บเมื่อกี้ไหม
อ่ะ
ขามันข้างๆเอาไปเก็บ
ก็จังกลับไปต่อ ช่วงนี้เก็บผักค่ะ ช่วงนี้เก็บผัก ผักอันใดกำลังออกอ่อนๆเลย
แล้วมีคนเห็นแม่จะซวยนะลูก จะซวย
<laughs> แม่บ่จูงเสียกว่าติ
2,000นะจ๊ะ 10,000 บาทนะจ๊ะ
10,000 บาทนะจ๊ะว่าติ ค่าปรับ หมาไม่จูงเสียกนี่ 10,000 บาทนะ
หมาบ่ใส่สายจูงเข้ามาทะเลเหรอ 10,000แต่มีคนแจ้งอะ มีคนแจ้ง
มื้อเช้านี่แกงส้มถิ่มไว้แซ่บล่ะ แม่ยังบ่อยากสวยได้ลูกว่าติ แม่ยังบ่อยากสวยได้ลูก อุ้ยอ่อนดีหลายพี่น้องค่ะ อ่อนดีหลาย อ่อนดีหลาย นะ โอ้ย กอนี่แฮงงาม กรอบมากพี่น้องค่ะ กรอบคักกรอบแน่ จังว่ามันคือสันดอกเนี่ยงามเลยพี่น้อง เฮ้ยเป็นกอเลยเฮงได้เอาปะนี่ก็สิหมุนได้ กอเดียวนี่อิ่มเลยดิ อ่อนๆเลยนี่ เพิ่งเดี๋ยวค่อยหาวิธีเฮ็ดกันพี่น้อง